สวัสดีจ้า วันนี้อยู่บ้านบ้านเจอกันอีกแล้ว วันนี้เรามีเมนู
เมนูอะไรครับ
วันนี้มี ต้มยำ ปลากระพง
ต้มยำ
ตัวยักษ์ยักษ์เลยจ้า
ต้มยำปลากระพง
ใช่ นี่ปลากระพง แล้วก็มี ใส่เลยเนาะ น้ำเดือดแล้ว
ใส่โลด
มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ไปเลย แล้วก็มีพริก มะเขือเทศ หอมใหญ่ ใส่ไปเลยทีเดียวโอ้ยพริกเยอะมากเลย ตายแสบตูดไปเลย แล้วนี้เรามี
อะไรนะชื่อ
มัก อะไรนะส้มแขก
โอเค
ส้มแขก ใส่เยอะ
เพิ่มอะไร
ออกเปรี้ยว
โอ้ย
ใส่เยอะเปรี้ยวดีชอบ แล้วก็จะมี อันนี้กะเพรา แล้วก็มีต้นหอม นี่เราก็เครื่องปรุงนะเราใส่ เกลือ ใส่สักครึ่งช้อนก่อน แล้วก็จะมีรสดี ใส่สักช้อนนะ แล้วก็เพิ่มความอร่อย ผงชูรส
ใส่ไป
นิดนึง น้ำเดือดแล้วจ้า ฝาเราทิ้งไว้ไหนเลย
โอ้ย
แสดงว่าอร่อยแล้ว
เข้าจมูก
<laughs> พริกมันฉุนไงนี่พริก ดูดิ
ต้องรอให้น้ำมันร้อนก่อนใช่ไหม
ให้น้ำเดือดเดือดพุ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 ด ปลามจะได้ไม่คาว
นะ รอแป๊บหนึ่งรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่ง
น้ำเดือดแล้วจ้า เอาปลาลงไป อันเนี้ยเราไม่สามารถที่จะผ่าได้ เราก็ใส่ไปทั้งหัวเลย
โอ้โห ชิ้นใหญ่นะ
<laughs> ชิ้นใหญ่มาก ปลามันทำยากมากอ่ะ
สูตร Family บ้านๆสูตร
เราทำเองอ่ะ
Family บ้านๆนะครับวันนี้อาจจะไม่เหมือนที่อื่น
กระทะเราก็เล็กเล็ก มันจะมีก้างปลา
อืม อืม
เราเอาเนื้อปลาไปทำอย่างอื่น
โอ้เราเก็บไว้สำหรับเมนูต่อไปด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ย อันนี้ชิ้นโตมาก
ชิ้นใหญ่มากเลย
อืม
โอเค
ปิดไหม
ฝาก่อน เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนเนาะอย่าไปคนนะปลามันจะคาว แต่เราล้างเกลือแล้ว
โอเค ครับ
เป็นไงจ๊ะ น่าจะสุกแล้ว
กลิ่นเปรี้ยวเตะจมูกเลยวัน <laughs>
โอเคอุ้ยเต็มหม้อเลย ขอชิมเลยนะ
ขอดูไอ้ชิ้นโตๆนี่นะว่าดูเนื้อว่ามัน
นี่ไง
นี่โตเหรอ อืม
ไงล่ะ
มันเยิ้มเลยว่า นี่ไง
ดูหัวมันนี่ตัวเริ่มหัวเริ่มเลย
อืม แทะเข้าไป
ทีนี้ก็เสร็จแล้ว ใส่ต้นหอมไป แล้วตบท้ายด้วย
ตายด้วยอะไรวะ
ใบกะเพรา
เออ ให้จะเว้นทำไม
เงียบไปใช่ไหม
เรียบร้อยเหรอ
เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวรอตักกันนะ เราอยากกินหัว
ก็ตักไปแล้วหัวชิ้นเดียวก็พอแล้วมั้ง <laughs> เอาชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวก็พอชิ้นเดียวก็อิ่มละ
ได้หลายมือเลยนะเนี่ย
ขอหัวนะจ๊ะ อยากตักนี่ก่อน เอาตักหัวกันกันนะ โชว์ข้างบน
อืม
ว้าว เต็มแล้วอ่ะ หัวชิ้นเดียวก็พอละ
อืม
หางเลย กินหัวกับหาง
กินกลางตลอดตัว
กาวกินพรุ่งนี้ นี่
น้ำ
น้ำซุปแซ่บมากเลยเปรี้ยวนะ
เปรี้ยวเลยนะ
ใครที่ชอบเปรี้ยว แต่ใครไม่ชอบเปรี้ยว ก็จะว่าไม่อร่อยอะเนาะ
อืม
ใส่เนี่ยหอม ใบ
ใช่
กะเพราอ่ะ
อืม
หอมมากโอเคเจอกันที่โต๊ะจ้า
อ่ะจับถือนั้นหน่อยว่า ถืออะไรนะถ้วยที่ต้องตักโชว์หน่อย ว้าว อืม โอเค
เสร็จแล้วจ้า ถึงเวลากิน
ไหนเมนูเรา
นี่ต้มยำปลากระพง แต่ที่จริงมันก็ทำได้หลายเมนูนะ แต่เราถนัดต้มยำ <laughs> นี่จ้า อุ๊ย ตักแต่หัวมานะ เพราะว่าอยากกินหัวมันอะ แค่หัวก็เต็มชามแล้วดูดิ
อืม
อยากจะแทะหัว
สดน้ำ
ซดน้ำก่อนนะ
นี่คืออะไรอร่อยไหม
เปรี้ยวเปรี้ยวสะใจ ชอบมากเลยรสเนี่ย
เหรอ
กินกับแก้มได้เลยเนี่ย
อือหือ ซื้อทันเขาเหรอเรา
แซ่บแซ่บ เนื้อปลานี้ก็เยอะนะ
อืม นี่ว่าตรงเนี้ย
เราทำแค่ครึ่งตัว
ตรงนี้ว่าเนี่ยตรงเนี้ย เนื้อเยอะ เนี่ย
กินแก้มมันก่อนไง
เหรอ
นี่ไงเนื้อปลานั่นแหละ
เออ มีคำโตๆหน่อยเลยอ่ะ
มันร้อนนะ
เอาล่ะ
เดี๋ยวก่อนดิใจเย็นพี่
สูง อืม
ร้อนคอมากเลยอะ แซ่บ ร้อน <laughs> เนี่ยหอมถ้ามาต้มเงี้ยชอบชอบเลย
เหรอ
หอมหัวใหญ่
สดนี่โล่งคอเลยนะเว้ย
แซ่บมาก วันนี้เรามีผลไม้ด้วยนะจ๊ะ
อันนี้เป็นลูกแรกประจำฤดูกาลนี้ปะ
ลูกแรกของเรา แต่ยังกินไม่ได้
เพราะ
เพราะมันยังไม่สุก เขาบอกว่าอีก
เหรอ
3-4 วันอะกินได้ ซื้อ
โลเท่าไหร่
โลละ140ซื้อมากับเจ้าเดียวกับปลานี่แหละ
อืม ปลากระพงเนี่ยเหรอ
ปลากระพง
ทุกแพงไหม
โลละ 100
โลละ100
ถูกหรือแพงไม่รู้อะ
ถ้าตัวนี้ โลอะไรอ่ะ
เรียโล6 ขีด
อืม
160ตัวใหญ่มากเลยนะ
แต่ก็ตัวใหญ่นะเมื่อกี้นะที่เราถ่ายรูป
ตัวใหญ่ วันนี้มีนี่ด้วย มะม่วงมาจากสิงห์บุรี
อือหือ จากสิงห์บุรี
ใช่ มันสวนสิงห์บุรีจ้า
โอ้โหของกินเราไม่ต้องห่วงเลยมาจากทั่วสารทิศไทยแลนด์
หน้าผลไม้
มะม่วงเยอะมากเลย
ปีนี้เนาะ
อืม แม่ดอนยัง กวนที่บ้านนะส่งมาให้อ่ะ
รอกินฮะ
อืม
ก้าง กินปลาระวังก้างด้วยนะจ๊ะ ทำยากกว่าจะทำเสร็จปลา
มันยากตรงไหน <laughs> ขั้นตอนที่วันคิดว่ามันยากที่สุดอะตอนตรงไหนอะ
เราต้อง เอาเกล็ดออกอ่ะ
อ๋อตรงโอเกตออกใช่ไหม
ถอดเกล็ดแล้วก็ผ่าด้วยมันกระดูกมันแข็งมากเลย
นั่นแหละ มีดเราไม่คมเปล่า ล่ะ
สับขาดหมดอ่ะ ยกเว้นปลานี่แหละ ท้องปลาจ้า บางคนจะชอบนะท้องปลาเนี่ย
อืม
เพราะมันมันไง น้องอุ้ยแม่ น้องไม่ก็ชอบเท่าไหร่แต่กินได้ เช็ดหน่อย วันนี้วันที่3 พฤษภาเนาะ
ใช่
เป็นวันที่รัฐบาล ให้ขายเหล้าได้
แล้ววัน
คนแห่ไปซื้อซะ
หมายถึงเราไม่ทันเขาเลยยังไง
ไม่ซื้อหรอกเราไม่กิน
อ๋อ
แต่ก็เวอร์ไปอ่ะ เหมือนเขากักตุนอะไรเงี้ย
อืม
อาหารยังไม่ยังขนาดนี้เลยนะ <laughs> กักตุนอาหาร
อาหารยังไม่แย่งกันขนาดนี้อะ
ใช่ ให้แย่งกันซะ น่าเกลียดจังเลยคนไทย น่าจะเป็นคนขายมากกว่าเนาะดูแย่งกันอ่ะ
ของหมดสต็อกงี้เหรอ
น่าจะเป็นสต็อกเพราะว่า ไม่รู้ว่ารัฐบาลเขาจะ ไอ้นี่อีกเมื่อไหร่
ดีนะเรามากินนะอ้วนเนาะ
ใช่
ไม่งั้นเราก็คงอยู่ใน
ว่าคงต้องแรงตายไปละ <laughs> แต่มันมีข่าวคนลงแดงตายก็มีนะ
เออใช่
ไม่น่าเชื่อเนาะ
อืม
คนคงติดคงเลยติดจริงๆอ่ะ
ดีแล้วที่เรามากิน อยากกินปลาดีกว่า
กินปลากว่าฉลาดกินหัวด้วย
แล้วไอ้ปลากระพงเนี่ยมันถือว่า แพงเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะ เคยซื้อแต่เป็นตัวตอนนี้เราไปบางแสนครั้งที่แล้วอ่ะ
อืม
เราซื้อตัวละ100เอ้ยตัวละ80กว่าร้อยเนี่ยแหละ
ถึงโลปะ
แต่ตัวเล็กกว่านี้นะ
อืม
น่าจะไม่ถึงหรอกว่าโอ ตัวละ8 ขีด ประมาณนี้ แต่นี้ตัวใหญ่ เห็นเขาบอกเขามาจากสมุทรปราการอะไรเนี่ยแหละ
ปากน้ำสมุทรปราการ
คนไปซื้อกันเต็มเลยเขาใส่กระบะมาขาย
พวกนักกินนี้ไปนะพวกมะม่วงพวกปลาเดี๋ยวทุเรียนผมกินก็ได้
เอาเลยยกให้
จริงเหรอ
เดี๋ยวชิมให้ถอยขอปูนึงแล้วกัน
เหรอ
อยากจะชิมรส
เดี๋ยวดูฝีมือการผ่าของดัน
รู้ไหมว่าลูกเท่าไหร่น่ะ
ลูกโลละ 140
140
ลูกนี้กี่โล
28 2 กิโล 8 ขีด
ก็ประมาณ300 2 300เท่าไหร่นะวะ390
อีก 10 บาท
400
400แพงเหมือนกันเนาะ
ลูก ลูกแรกประจำฤดูกาลนึกว่าส่งออก นึกว่าเหมือนกับ อะไรนะส่งไปประเทศโน่นนี่นั่นไม่ได้แล้วมันจะถูกลง
ไม่ ไม่ใช่ นั่นน่ะดิ ไม่น่าเชื่อ
กะรอกินโลเท่าไหร่อ่ะ
50
<laughs> เราไปกินที่สวนยังไม่ได้เลย
ไม่แน่ที่สวนอาจจะได้ อาจจะได้กินฟรีถ้ารู้จักคนเนาะรู้จักเขาแค่
ไอ พูดถึงเราน่าจะทำไปทำคลิปแบบไปตะลุยสวนผลไม้นะวันนะ คงจะดีนะ
ช่วงนี้ก็ อยู่บ้านเพื่อชาติไงคะ
นั่นแหละ
ไปไหนไม่ได้ค่ะ แต่เขาก็มี ไอ้นี่ด้วยกฎหมายอะไรอะ ไม่ให้ออกจากพื้นที่ใช่ไหม
อืมเคอร์ฟิวไง สี่ทุ่ม
เคอร์ฟิวด้วยแล้วก็
ห้ามข้าม
ห้ามข้ามจังหวัดก็ไม่ได้
ห้ามข้าม เดินทางข้ามจังหวัด
อะไรคนที่เขาไปแล้วเขาจะกลับมาทันไหม
เขาก็คงมี limit ให้อยู่มั้งช่วงที่กลับมา
มันไม่กลับมาทันหรอก
ประมาณว่าไปถึงไม่กี่ อึดใจหรือไม่กี่วันก็ต้องกลับแล้วอะ
อืม
เปลี่ยนแผนนะเพราะว่าเดี๋ยวกลับไม่ได้
เออ
เป็นไงครับเมนูนี้
แซ่บมาก
แซ่บมาก
อร่อยนะ กินปลาแล้วมันแบบ
อร่อยอ่ะ
ทำให้ย่อยง่ายด้วย
ทำเอง ทำเองอร่อยเองว้าว
ก็เราทำเองก็ต้องรสชาติที่เราชอบไง
อืม
ถูกไหม
อืม
เราไปกินรสชาติคนอื่นเขาไม่เปรี้ยวไม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่าไม่อร่อย เราต้องเปรี้ยวเผ็ด วันนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะ
สำหรับเมนู
เมนู ต้มยำปลากระพง
โอ้ย เหลือไว้นึ่งมะนาวด้วยป่ะ
ตัวโลครึ่ง เดี๋ยวจะมีอีกเมนูหนึ่ง
อะไรที่แล่ไว้ล่ะ
ใช่เอาเนื้อมันไว้ละเดี๋ยวคอยดูนะว่าเป็นเมนูอะไร
เออ <laughs>
จะทำถูกจะทำไอ้นี่หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าเป็นครั้งแรกไง
อืม
ลองทำดูเนาะ
จ้ะ
โอเควันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เมนูจะต้องเลิศกว่าเดิม
<laughs> โอเคจ้ะ
<laughs> โอเคจ้าบ๊ายบาย